บวชมันจ้า วันนี้อยากกินของหวานค่ะ มีมันที่นึ่งเอาไว้ นึ่งเอาไว้จิ้มกับน้ำตาล ใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วค่ะ วันนี้อยากกินของหวานค่ะ ก็เลยเอากะทิมาต้มใส่น้ำตาล ใส่เกลือนิดหน่อย พอน้ำตาลละลายก็ใส่มันที่ต้มไว้เลยค่ะ พอกะทิเดือดแล้วค่ะ มันของเราก็จะดูดเอาน้ำกะทิเข้าไป จะทำให้เนื้อมันนุ่มกว่าค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บวชมันอร่อยๆค่ะ น่าทานไหมคะ?